ไหม ฟังเรื่องชาวบ้านเนาะ อ๋ออยากศึกษา มีเหตุผล นี่เนาะ คำถามต่อนะจ๊ะต่อจากเมื่อวานนะผมยังติดนั่งสมาธิแบบของโยคี ผสมกับการภาวนาสัมมาอรหัง ทำให้นั่งไม่ได้สงบ แล้วก็ไม่ได้ดีเลยสักอย่าง ผมจะแก้ไขและปฏิบัติอย่างไรครับ ก็ บางท่านก็ เคยฝึก แบบต่างๆมา ซึ่ง มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการ ทำสมาธินะจ๊ะ เพราะวิธีปฏิบัติมีใน วิสุทธิมรรคอย่างน้อยสมถะก็40อย่าง ที่มีอยู่ในตำรานะจ๊ะที่นอกจากตำราอะไรไปอีกก็ตั้งอีกเยอะแยะ เราจะเลือกอย่างไหนก็ได้ที่เราชอบ บางทีบอกสัมมาอรหังไม่ถูกจริต แต่ความจริงทำจริตไม่ถูก <laughs> มั้ง นี่นะ <laughs> เดี๋ยวจะถือสาครูไม่ใหญ่นะ คือถ้าเราทำจริตถูกนี่นะ ได้ทั้งนั้นนะ <laughs> ถูก นี่นะ นี่มันขึ้นอยู่กับทำจริตถูกไหม <laughs> ถ้าถูกเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ คำตอบ <laughs> ก็ไม่ยากอะไรนะจ๊ะ <laughs> ให้ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียว จะไม่ต้องภาวนาอะไรก็ได้ แค่มีความรู้สึกว่าอยากนั่งง่ายๆสบายๆทำเฉยๆแค่นั้น อย่างนี้เองทำใจว่างๆกัน ไม่ต้องท่องก็ได้นะจ๊ะ ต้องท่องเฉยๆสบายๆทำใจใสๆเดี๋ยวพอ มันนิ่งจริงๆแล้ว ไม่ว่าจะนิ่งโดยวิธีการใด เดี๋ยวมันหล่นเข้ามาเองจ้ะ สมมติว่าเราเริ่มต้นที่ข้างหน้า พอใจนิ่งๆจะภาวนาอะไรก็ได้ เนาะ พอถูกส่วนแล้วเนี่ย จะทิ้งคำภาวนาไปเอง คือคล้ายๆกับเราลืมภาวนาหรือไม่อยากจะภาวนา จากข้างนอกมันก็เข้าสู่ข้างในได้ พระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็สอนเห็นไหมจ๊ะ นี่ตั้งแต่ปากช่องจมูก แปลว่ามาจากข้างนอกก่อน นี่ปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวาแล้วก็ไปหัวตา ไปกลางกักศีรษะไปเพดานปากไปปากช่องคอเนื้อลูกกระเดือก ไปในระดับเดียวกับสะดือ แล้วก็เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ก็มีขั้นมีตอนอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นจะเริ่มตรงไหนก็ได้แต่ให้เริ่มอย่างถูกหลักวิชา คือต้องเบาๆ ผ่อนคลายใจเย็นๆจนกระทั่งใจมันนิ่งๆว่างๆเบาๆแล้วก็รู้สึกสบายกายสบายใจ เกิดการปลอดโปร่ง ใจขึ้นมา แล้วก็ความสุข ก็เกิดขึ้นเองนี่นะจ๊ะก็จะเกิดขึ้นมาเองแหละ ทำเฉยๆทำเฉยๆแค่นั้นเองอย่าไปตั้งใจมาก อย่ากลัวช้า อย่าคิดนำ อย่ากำกับ ไม่เค้นไม่เน้นภาพ เพราะภาพมีอยู่แล้วภายใน เป็นภาพที่ละเอียด เหลืออย่างเดียวเราต้องทำใจให้ละเอียด กับภาพที่อยู่ภายใน วิธีทำใจละเอียดคือทำเฉยๆที่เราภาวนาอะไรก็ตามแล้วแต่ ก็เพื่อให้ใจหลุดจากความคิดภายนอก คนสัตว์สิ่งของ ให้มาผูกเอาไว้กับภายในกับคำภาวนา พอถึงจุด ถูกส่วนมันก็ทิ้งไปเลยลืม ไม่อยากภาวนาอยากเฉยๆเดี๋ยวก็หล่นเข้าไปข้างในเลยวุบเข้าไปเลย อย่างนี้นะจ๊ะ ส่วนบุพกรรมที่ทำให้ตัวลูกยังติดอยู่กับวิธีการฝึกสมาธิแบบของโยคีนั้น ทั้งนี้เป็นเพราะ ตรงนี้ต่างหากจะต้องมาศึกษา ความคุ้นเคย กับการฝึกสมาธิ แบบฤาษี ดาบส นักพรต สิทธา มาในหลายภพหลายชาติก่อนก่อนนู้น ถ้าฤาษีก็แต่เดิมก็เป็นคฤหัสถ์ถึงจุดอิ่มตัวก็ เบื่อหน่ายในเพศของคฤหัสถ์ ก็ออกบวช หาที่วิเวกปลีกวิเวก เมื่อยังไม่มีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธศาสนาก็ไม่มี แต่อยากเป็นนักบวช ก็จะได้บวชแบบ ฤาษีอย่างนี้นักพรต อย่างนี้นะจ๊ะซึ่งมีตั้งหลากหลายตั้งแต่ นุ่งห่มด้วยผ้าด้วยหนังด้วยอะไร หนังสัตว์ แล้วก็ทำสมาธิ นึกถึงดินมั่งน้ำมั่งลมมั่งไฟมั่ง เป็นต้น อย่างนี้จะ ทำอย่างเงี้ย กสิณ10อะไร ดินน้ำลมไฟ สีเขียวสีเหลืองสีขาวสีแดงสีอะไรต่างๆใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
แสงสว่างอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ติดอย่างนี้มาหลายภพหลายชาติ คือทำซ้ำๆมาหลายชาติก่อนๆนู้น เรื่องก็มีอยู่ว่า ในภพชาติดังกล่าวเอาบางชาติกันแล้วกันนะจ๊ะ ลูกได้เกิดเป็นกระบุตรสุดหล่ออยู่ในตระกูลของเศรษฐี ที่มีสมบัติมั่งคั่ง และมีทุกสิ่งทุกอย่างเรียบพร้อม จะได้ทำให้ถึงจุดจุดหนึ่ง ที่ตัวลูกรู้สึกเบื่อหรืออิ่มตัวกับชีวิตแบบนี้ โอ้ เลี้ยวซ้ายก็เจอโคตรเพชร ขวาก็ <laughs> โคตรทองกระบองเพชรอะไร เจอ ทรัพย์สมบัติโอ้ มันขี้เกียจแก็บอะเบื่อเบื่อ มีทรัพย์ก็ต้องคอยรักษา ต้องรักษานี่สิ ใครเอาไปแล้วก็หงุดหงิดนี่นะ ทำมาขอกันแล้วไป มาเอาไปแบบไม่ขอเนี่ย <laughs> เบื่อเบื่อ จะออกจากบ้านที่เอาตาย นี่นะ เอ๊ะเราลืมกุญแจหรือเปล่า <laughs> ปิดตู้เซฟดีไหมโน่นไม่นี่ไหมเนี่ย นี่ก็ต้องกลับมาบ้านเลยคุณมหา นี่นะ ยิ่งพออยู่ใน วัยช่วงอายุได้หน้าลืมหลัง <laughs> โอ้ <laughs> นี่นะ โอ้ เบื่อจังเลย ซ้ายก็ทองขวาก็ทองโอ้หน้าก็ทองทอง นี่เนาะ ทั้งเพชรทั้งทองเพชรตินจินดามันเบื่อ อยากที่จะทำอะไรใหม่ๆบ้างที่รู้สึกท้าทายกว่านี้ อีกทั้งลึกๆตัวลูกเองก็ต้องการแสวงหาความจริงของชีวิตอีกด้วยซึ่งก็ไม่ทราบมันเป็นอะไรแต่รู้ว่าจะต้องแสวงหาบางสิ่งจ้ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เลยจ้ะตอนเป็นบรมโพธิสัตว์อยู่เนี่ย ก็เคยบวชเป็นฤาษีเป็นโยคี นักพรตสิทธาอย่างนี้มาก่อนทั้งสิ้นแหละ นี่ถือเป็นเรื่องปกติ มาถึงจุดอิ่มตัวในเพศคฤหัสถ์ ต้องการปลีกวิเวก แสวงหาความจริงชีวิตนะจ๊ะ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ลูกได้ทดลองออกบวชเป็นฤาษี ในช่วงที่ไม่มีพระพุทธศาสนา อย่างเงี้ยจ้ะ หายากนะแค่คิดจะบวชนี่ก็ <laughs> ยังไม่พอออกบวชด้วย โดยเมื่อตัวลูกบวชแล้ว ก็ได้ฝึกสมาธิแบบฤาษีที่วางใจไว้นอกตัว เพ่งฌาน และได้ฝึกปฏิบัติด้วยการทำตนเองให้ลำบาก ตามวิธีการของฤาษี อัตตกิลมัฏฐานุโยค ตามความเพียร ตามที่เห็นในยุคนั้น เขาทำไงก็ทำอย่างนั้น แต่ว่าเป้าหมายดีอยาก ดับทุกข์อยากพ้นทุกข์ อยากให้พระผู้เป็นเจ้าโปรดไปตามที่ตัวเคารพนับถือในแต่ละยุคไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ซึ่งตัวลูกเองก็มีความรู้สึกชอบกับแนวทางการปฏิบัติแบบนี้ด้วย แบบอัตตกิลมัฏฐานุโยคด้วย หลังจากที่ลูกได้บวชเป็นฤาษีอยู่ระยะหนึ่งแล้ว แม้ตัวลูกจะชอบวิธีการฝึกปฏิบัติแบบฤาษีก็ตาม แต่ด้วยความที่ตัวลูกเองก็ยังรู้สึกว่าการบวชเป็นฤาษี และ วิธีการฝึกปฏิบัติแบบนี้ เป็นการปฏิบัติที่หนักไปสำหรับตัวเอง จึงทำให้ลูกตัดสินใจที่จะขอพบกันครึ่งทาง
ครึ่งทาง
คือถอยหลังมาก้าวหนึ่ง ด้วยการสึกมาครองเรือน <laughs> เอาลายข้าวเหรออ๋อ อ๋อหลายก้าวเนาะ
ถอยมาหมดเลยครับ
อ๋อ อ๋อถอยหมดนะ แต่ถึงแม้ว่าลูกจะเป็นคฤหัสถ์อยู่ครองเรือนแล้วก็ตาม ลูกก็ยังคงปฏิบัติสมาธิแบบฤาษีอยู่เป็นประจำ นี่ไม่ธรรมดาหรอก และโดยเหตุนี้เองเนี่ยจึงทำให้ลูกมีอุปนิสัยที่คุ้นเคยกับการปฏิบัติสมาธิแบบฤาษีติดตัวมาข้ามภพข้ามชาติ
โอ้
จนกระทั่งมาถึงพุทธันดรที่ผ่านมา ลูกก็ได้เกิดเป็นกุลบุตรสุดหล่อ
นี่
ถึงหล่อที่สุด อยู่ในตระกูลคฤหบดี
โอ้
ที่มีอาชีพ ค้าขาย Import Export สินค้าระหว่างเมือง นี่เนาะ ซึ่งในภพชาตินี้เนี่ยตัวลูกก็ได้เกิดมาเจอกับหมู่คณะด้วย
ครับ
แต่ว่าตัวลูกได้อยู่กันคนละแคว้น กับแคว้นของพระราชาองค์ที่ออกบวชนะ
ครับ
โดยก่อนที่ลูกจะได้มาเจอกับหมู่คณะนั้น ด้วยความที่ตัวลูกเป็นคนที่มีอัธยาศัยรักในการทำบุญและชอบการทำสมาธิ จึงทำให้ตัวลูกเที่ยวทำบุญไปทุกหนทุกแห่ง
อ๋อ
และลูกก็ไปเจอวิธีการฝึกสมาธิแบบวางใจไว้นอกตัว
ครับ
อีกทั้งการฝึกปฏิบัติด้วยการทำตนเองให้ลำบาก
อ๋อ
คล้ายๆตอนชาติที่เป็นฤาษีมาหลายภพหลายชาติ ด้วยความที่ตัวลูกเองก็มีอัธยาศัยคุ้นเคยกับการปฏิบัติแบบนี้ มาหลายภพหลายชาติอยู่แล้ว จึงทำให้ตัวลูกรู้สึกชอบ และก็ปฏิบัติสมาธิแบบวางใจไว้นอกตัว เรื่อยมา จนกระทั่งลูกได้ยินชื่อเสียงกิตติศัพท์อันงดงามของหมู่คณะและพระเถระ อดีตพระราชาองค์ที่ออกบวชว่า พระเถระท่านสามารถแนะนำการปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ ลูกจึงอยากที่จะมาลองดูบ้าง เพราะก็ลองจากที่อื่นมาหลายทีแล้ว แต่เหตุนี้เองยังเป็นเหตุทำให้ ลูกได้เข้ามาปฏิบัติธรรม และก็มาสร้างบารมีกับหมู่คณะ ซึ่งในเวลาต่อมา ลูกกับภรรยาสุดเลิฟของลูกในชาตินั้น ซึ่งกับบังเอิญเป็นคนเดียวกันกับภรรยาของลูก คนปัจจุบันในชาตินี้ ไม่ใช่บางชาติเป็นหญิงบางชาติเป็นชายก็อย่างนี้ ก็ได้ชักชวนกันมาสร้างบุญสร้างบารมีในทุกๆบุญกับหมู่คณะอย่างเต็มที่เรื่อยมา นี่จ้ะเอาอีกไหมยะเนี่ย
เอาอีกครับ
ส่วนผลการปฏิบัติธรรมของลูกในพุทธันดรที่ผ่านมานั้น ในช่วงแรกลูกก็ยังปฏิบัติได้ผลไม่ดีเท่าที่ควรนัก ที่เป็นเช่นนี้เพราะตัวลูกเองยังติดการปฏิบัติตามแนวทางเดิม ที่ลูกได้เคยปฏิบัติมา คือตัวลูกจะนำการปฏิบัติสมาธิแบบฤาษี มาบูรณาการ ผสมผสานหรือมิกซ์กับวิธีฝึกสมาธิแบบภายในตัว คล้ายๆชาตินี้ อย่างนี้นะจ๊ะ จนกระทั่งเมื่อการเวลาผ่านไป บุคคลรอบข้างตัวลูก และคนที่ลูกรู้จัก แถมเป็นคนพามาด้วย ต่างก็มีผลของการปฏิบัติธรรมที่ดีขึ้น ก้าวหน้าขึ้นไปตามลำดับ ในขณะที่ตัวลูกสิ แม้ฝึกสมาธิมานานแล้ว แต่ตัวลูกก็ยังไม่มีประสบการณ์ภายในที่น่าพอใจเลย เอ๊ะทำไมเขามาทีหลัง แล้วเราชวนมาเนี่ยทำไมเขาถึงก่อน ด้วยเหตุนี้เองลูกจึงเริ่มท้อ แต่ท้ออย่างไรก็สู้ต่อไป ท้อแต่ไม่ถอย และลูกก็เริ่มคิดว่าอะไร เป็นสาเหตุ ที่ทำให้ลูกยังไม่เข้าถึงธรรมแบบคนอื่นสักที เมื่อลูกได้คิด
ก็คิดได้
<laughs> ลูกจึงคิดได้ ลูกจึงทิ้งทุกอย่าง <laughs> ไปวางทุกสิ่งแล้วก็นิ่งอย่างเดียวถูกต้องจ้ะ ไม่ช้าใจของลูกก็นิ่งและก็ไม่ติดอะไรเลย
โอ้
และแล้ว ความสำเร็จก็เกิดขึ้น ลูกได้เข้าถึงดวงธรรมภายใน ดวงใสๆที่ชัดใสสว่างอยู่ที่ศูนย์กลางกาย
สา
ในที่สุด
โอ้
ทำให้ลูกได้รับความสุขอย่างที่ลูกไม่เคยได้พบ และประสบจากที่ไหนมาก่อนเลย ที่ลูกได้อย่างนี้ ทั้งๆเริ่มต้นก็ไม่ได้เห็นอะไร เพราะดูไปด้วยใจสบายทำเพียงแค่นี้แหละจ้ะ เมื่อเราหลับตาเนี่ยเราเห็นในความมืด ก็ดูไปเรื่อยๆ ต่อมาความมืดแปลไปทำให้เราเห็นภาพ แต่เป็นภาพที่เราไม่ต้องการ คนมั่งสัตว์มั่งสิ่งของเหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันผ่านมามีทั้งดีไม่ดีแล้ว ก็ไม่ดีไม่ชั่วอะไรกลางๆเกิดขึ้น แล้วก็ดูไป มีภาพไปดูก็ดีแล้ว แม้ไม่ใช่ภาพที่เราต้องการ แล้วก็ดูไปเฉยๆด้วยใจที่เย็นๆเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป สมมติวันนี้ยังไม่เปลี่ยนไปถึงภาพสุดท้าย พรุ่งนี้เอาใหม่ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆถ้าเป็นอีกเอาใหม่อีก เอาใหม่ เหมือน <laughs> เราเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งในการรับประทานอาหารเช้า
ครับ
ของทุกวัน ใหม่ไหม
ไม่
นั่นไงก็ทำอย่างนั้นแหละ เริ่มต้นล้างหน้าแปรงฟันนั่น
ไม่
ใหม่ทั้งสิ้นอะไรทำไมล่ะเราจะเริ่มต้นหลับตาดูภายใน ใหม่ไม่ได้เหรอ แม้เห็นอะไรเก่าๆเก่าก็แอนติก <laughs> มีคุณค่า นี่แล้วก็ดูไปเรื่อยๆดูไป พอลูกได้เข้าถึงดวงธรรมภายในแล้ว ดีใจมากอะไรๆลูกก็ไม่เอาทั้งนั้น จะเอาแต่ดวงธรรมอย่างเดียว
สา
จึงสามารถรักษาดวงธรรมได้เกือบตลอดเวลา ยกเว้นเผลอไปเรื่องอื่นอ่ะพอนึกได้เอามาใหม่
ครับ โอ้
แปลว่า 99.99 ได้
สา
เหลือแต่ 0.01 ตอนเผลอ
ครับ
นี่เนาะ แต่ก็ทำอย่างนี้จนกระทั่งหมดอายุไข
โอ้
ก็ติดติดติดดวงสว่างติดเรื่อย ลูกก็สามารถเอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้ในที่สุดจ้า
สา
โอ้นี่มาจากดุสิตเนาะ ตอนนั้นคนทันเนาะ
ครับ
ส่วนผลการปฏิบัติธรรมของภรรยาสุดเลิฟของลูกในพุทธันดรที่ผ่านมานั้น ซึ่งก็เป็นคนคนเดียวของชาตินี้ ก็คล้ายๆกันกับของตัวลูกนั่นแหละ เพราะตัวลูกก็จะเป็นโค้ช เธอเป็นนักกีฬา
ครับ
ตัวลูกก็จะคอยแนะนำการปฏิบัติธรรมให้ ซึ่งตัวเธอก็จะเป็นประเภทที่ว่า ดาลิงว่าไง ก็ว่าตามดาลิง ดังนั้นในช่วงแรกผลการปฏิบัติธรรมของเธอจึงยังไม่ได้ผลที่น่าพอใจนัก นี่เนาะ แต่หลังจากที่ลูกได้เข้าถึงดวงธรรมภายใน ที่ชัดใสสว่างแล้ว ลูกจะได้แนะ ให้ภรรยาลูกปฏิบัติตาม ซึ่งภรรยาลูกก็ว่าไงว่าตามกันอยู่แล้ว ก็ได้ปฏิบัติตามที่ลูกแนะนำทุกอย่าง และในที่สุดเมื่อภรรยาลูกได้ปฏิบัติธรรมอย่างถูกหลักวิชา ภรรยาของลูกก็ได้เข้าถึงดวงธรรมภายใน ที่ชัดใสสว่างติดแน่นที่ศูนย์กลางกายได้เช่นเดียวกันกับตัวลูกด้วย ซึ่งเธอก็สามารถรักษาธรรมะได้ไปจนตลอดชีวิต และเมื่อภรรยาของลูกหมดอายุไข เธอก็สามารถเอาตัวรอดกลับสู่ดุสิตบุรีได้ในที่สุดจ้า ดังนั้นในพุทธันดรนี้ในภพนี้ชาตินี้ก็ต้อง ลูกทั้งสองก็ต้องตั้งใจนั่งธรรมะ ให้ถูกหลักวิชา ดังที่ได้กล่าวมาตั้งแต่เบื้องต้นนั้น อย่างน้อยก็จะได้เข้าถึงดวงธรรมภายใน อย่างน้อยจะได้อย่างนี้ แล้วก็จะเข้าถึงพระธรรมกายในตัวจ้ะ
สา
อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย อย่าลืมกันบ้านนะคะ